มันเป็นเช้าวันศุกร์ที่เหมือนกับทุกๆวัน เมื่อเวลา สิบนาฬิกา นักสืบมอริสันก็เทกาแฟหนึ่งถ้วยให้ตัวเอง แล้วจ้องไปที่โต๊ะทำงานของเขาที่เต็มไปด้วยจดหมายที่พิมพ์ด้วยฟอนต์แบบต่างๆ เขามีเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงในการจับคู่พวกมันกับผู้ต้องสงสัยที่เขามีอยู่ โชคดีที่จดหมายเป็นหลักฐานทั้งหมดที่เขาต้องการ ชายผู้นี้รู้ว่าการเลือกฟอนต์สามารถเปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับบุคคล รวมถึงความลับที่ดำมืดที่สุดของพวกเขาได้ ผู้ต้องสงสัยหนึ่ง เกรซ เธอเป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยม และมีงานอดิเรกสร้างสรรค์หลายอย่าง เช่น การวาดภาพ เต้นรำ และการเขียนบทกวี คนชอบเธอเพราะเธอใจดี และชอบดูแลผู้อื่น แต่บางครั้งเธอก็ลืมความต้องการของตัวเองไป เห็นได้ชัดว่าบุคลิกของเธอตรงกับฟอนต์ปาปิรุส ผู้ต้องสงสัยสอง เจมส์ เจมส์เป็นคนที่ทำงานหนักและมุ่งมั่น เขาชอบเป็นที่หนึ่งในทุกอย่างที่เขาทำ และความล้มเหลวคือความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา เขาไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ แต่ยังเป็นนักแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยมด้วย เขาไม่กลัวว่ามือของเขาจะสกปรกขณะซ่อมรถ หรือทะลวงท่อระบายน้ำ คนแบบนี้จะเลือกใช้ฟอนต์เฮลเวติกา ผู้ต้องสงสัยสาม ชาลี เขาดูแปลกๆ แต่นั่นเป็นเพราะเขาชอบทำทุกอย่างด้วยวิธีที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง เขาไม่ค่อยฟังคำแนะนำของผู้อื่น แต่บุคลิกที่สดใสของเขาทำให้คนอื่นพลอยรู้สึกสดใสไปด้วย ไม่มีอะไรทำให้อารมณ์ที่ดีอยู่ตลอดเวลาของเขาเปลี่ยนแปลงได้ ชายคนนี้ไม่กังวลเกี่ยวกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ แน่นอนว่าฟอนต์ Lucida Calligraphy เป็นฟอนต์ที่เขาเลือกใช้ ผู้ต้องสงสัยสี่ เอมม่า เธอมีสไตล์สุด perfect และเพื่อนๆมักจะขอให้เธอไปช้อปปิ้งกับพวกเขา แต่มันไม่ใช่แค่เสื้อผ้าสวยๆเท่านั้นที่เธอชอบ แต่เป็นทุกอย่าง ตั้งแต่แก้วที่เธอใช้ไปจนถึงรถที่เธอขับ ต่างก็สง่างามและเลิศหรู เธอมีความมั่นใจพอที่จะแค่กรอกตาถ้ามีใครกล้าตะโกนใส่เธอ ไม่ต้องถามก็รู้ว่าจดหมายของเธอต้องพิมพ์ด้วยฟอนต์ Century Gothic แน่ ผู้ต้องสงสัยห้า คริส โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด เสื้อผ้าจากคอลเลกชันล่าสุด และวงดนตรียอดนิยมในเพลย์ลิสต์ของเขา คือสิ่งที่บ่งบอกตัวตนของคริสว่าเขาเป็นคนทันสมัยมาก เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ นั่นเป็นเพราะแอปข่าว เป็นแอปที่เขาใช้มากที่สุดในโทรศัพท์ ฟอนต์ฟิวเชอร่าเหมาะกับเขา ผู้ต้องสงสัยหก จิม จิมขี้เล่นและจริงจังในเวลาเดียวกันได้ และมีความสามารถในการผสมผสานสิ่งที่ขัดแย้งกันได้ เขาสามารถใส่ชุดทำงานที่มีระดับในเวลากลางวัน และชุดกากเพชรประกายวิบวับในเวลากลางคืนได้ เขายอดเยี่ยมมากในการจัดลำดับความสำคัญ และรู้วิธีทำตัวให้ทั้งสนุกและมีความรับผิดชอบ ใช่ จดหมายของเขาต้องพิมพ์ด้วยฟอนต์ร็อกเวลแน่ ผู้ต้องสงสัยเจ็ด แฟรงค์ แฟรงค์ชอบบอกให้คนอื่นทำตามที่เขาบอก เพราะเขารู้ดีที่สุด นั่นเป็นเหตุผลที่คนอื่นคิดว่าเขาค่อนข้างเจ้ากี้เจ้าการ เมื่อเขาอยู่กับผู้คน เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเป็นจุดสนใจ แต่แฟรงค์จะไม่ทำอะไรตลกๆ เขารู้สึกว่าตัวเองสำคัญเกินกว่าที่จะทำตัวเหมือนตัวตลก เพื่อนๆมักจะขอคำแนะนำจากคนที่พูดจริงทำจริงและฉลาดอย่างเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาเป็นประเภทที่ใช้ฟอนต์ Impact ผู้ต้องสงสัย แปด มีอา สิ่งหนึ่งที่เธอให้ความสำคัญมากที่สุดคือความมั่นคง การย้ายไปอยู่บ้านหลังอื่น หรือเปลี่ยนงานทำให้เธอรู้สึกสับสนและสิ้นหวัง มีอาจัดการเรื่องการเงินได้ดี และการจัดทำงบประมาณเป็นเรื่องที่เธอถนัด ความคิดเห็นของคนอื่นมีความสำคัญต่อเธอ ครั้งหนึ่งระหว่างการสะกดรอย นักสืบมอริสันได้ยินเพื่อนของมีอาบอกว่าเธอไม่ชอบชุดใหม่ที่มีอาใส่อยู่ หลังจากนั้นมีอาก็ไม่ใส่มันอีกเลย มันชัดเจนมากว่าเธอเป็นคนประเภทที่ใช้ฟอนต์แฟรงคลินโกธิก เกือบจะปิดคดีได้แล้ว แต่คุณก็อาจจะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหน บอกให้ฉันรู้ในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยสิ เอาล่ะ นักสืบดำเนินการต่อได้ ผู้ต้องสงสัย เก้า จอห์น อาหารเย็นในวันหยุดกับครอบครัว อาหารมื้อสายในวันอาทิตย์กับเพื่อนๆ และทริปฤดูหนาวที่ภูเขา จอห์นชอบยึดถือแบบแผนและยึดติดกับพวกมัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันเป็นงานอดิเรกที่หนอนหนังสืออย่างเขาชื่นชอบ เขาเป็นคนที่ใจเย็นและรู้สึกมั่นใจในทุกสถานการณ์ ฟอนต์ของเขาคือ Times New Roman แน่นอน ผู้ต้องสงสัย สิบ โซอี้ หากมีคนสองคนกำลังซุบซิบกันอยู่ใกล้ๆ เธอแน่ใจว่าพวกเขากำลังพูดถึงเธออยู่ ความไม่มั่นคงของเธอทำให้เธอเครียดกับสิ่งที่ไม่สำคัญ เธอจะเลื่อนการส่งงานอะไรก็ตามจนไปถึงนาทีสุดท้าย เพราะเธอกลัวความล้มเหลว โซอี้ไม่เคยเสี่ยง หรือทำอะไรโดยไม่วางแผนเลย นั่นทำให้เธอพลาดช่วงเวลาสนุกๆกับเพื่อนๆ แน่นอนว่าเธอใช้ฟอนต์แอเรียล ผู้ต้องสงสัย สิบเอ็ด ลูคัส โอ้ ลูคัส ฉลาดเป็นกรด ดูเหมือนว่าเขารู้ทุกอย่าง ตั้งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในหลุมดำ ไปจนถึงสาเหตุที่หูของคุณเจ็บ ระหว่างเครื่องบินบินขึ้นและลงจอด ถ้าเขามีงาน เขาจะทำมันทันทีโดยไม่ชักช้า หัวหน้าของเขาเคารพและเชื่อใจเขามาก จนเลื่อนตำแหน่งให้ลูคัสเมื่อเดือนที่แล้ว ใช่ เขาคือคนที่ใช้ฟอนต์การามอน ผู้ต้องสงสัย สิบสอง แมรี่ แมรี่รู้สึกว่ามันยากที่จะทิ้งของเก่าไป เธอเก็บของที่ระลึกและโปสการ์ดทุกใบที่เคยได้รับ เธอมีเครื่องพิมพ์ดีดแบบเก่า เพียงเพราะเธอไม่ใช่แฟนตัวยงของอุปกรณ์ดิจิตอล ในบรรดาเพื่อนๆ เธอเป็นคนเงียบๆ และไม่ชอบการเป็นจุดเด่นมากนัก แมรี่ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และมักจะไม่ไปงานสังคม คนแบบนี้ชอบใช้ฟอนต์เวอร์ดาน่า ผู้ต้องสงสัย สิบสาม อลิส อลิสเป็นคนช่างฝันสุดคลาสสิก เธอเพ้อฝันอยู่เกือบตลอดเวลา ความจริงดูน่าเบื่อหน่ายสำหรับเธอ เธออาจเริ่มร้องเพลงได้อย่างง่ายดายขณะกำลังเดินถนน อลิสมีเพื่อนน้อยมาก เพราะเป็นเรื่องยากสำหรับบุคลิกที่อ่อนไหวของเธอที่จะเปิดรับผู้คน อืม ฟอนต์เคอริเออร์แน่นอน ผู้ต้องสงสัย สิบสี่ ร็อบ ร็อบชอบอวดตัวเองตลอดเวลา เขาพยายามสร้างความประทับใจให้ผู้อื่นด้วยอะไรก็ตามที่ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นลุค เสื้อผ้า หรือความสำเร็จของเขา คนส่วนใหญ่ไม่ชอบที่เขาพยายามทำตัวเจ๋ง หากมีคนทำให้เขาเจ็บ ก็ควรขอโทษโดยเร็ว ไม่อย่างนั้นร็อบอาจแก้แค้นด้วยการเหยียดกลับ ฉันว่าเขาใช้ฟอนต์ Curls นะ ผู้ต้องสงสัย สิบห้า ซูซี่ ผู้หญิงคนนี้ชอบผูกมิตรกับคนอื่น ซึ่งไม่ยากเลย เพราะเธอมีบุคลิกที่ผ่อนคลายและสบายๆ เธอมีอารมณ์ขันที่ยอดเยี่ยม ไม่มีใครเล่าเรื่องตลกได้ดีไปกว่าเธอแล้ว ซูซี่เป็นคนที่ชอบผจญภัย แต่เธอไม่ค่อยนึกถึงผลที่จะตามมา เมื่อเธอทำอะไรบางอย่างลงไป โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง บุคลิกภาพของเธอแสดงออกว่าเธอใช้ฟอนต์คอมิกแซนแน่นอน นักสืบมอริสันจิบกาแฟแล้วยิ้มอย่างพอใจ ปิดคดี เฮ้ทุกคน หากคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ ไลค์คลิปนี้และแชร์ให้เพื่อนๆด้วย เรายังมีคลิปเจ๋งๆที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกคลิปที่อยู่ทางด้านซ้ายหรือขวา ลองดูและสนุกไปกับมันสิ ขอให้เพลิดเพลินไปกับชีวิตสดใส